มีคำกล่าวหนึ่งที่ว่า to ride on a horse is to fly without wings การขี่ม้าคือการบินโดยไร้ปีก ไม่ใช่เพียงอิสรภาพเท่านั้นที่เราได้รับบนหลังม้า แต่คือการปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในให้พุ่งทะยานไปอย่างไร้ขีดจำกัด ม้าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีคุณสมบัติโดดเด่น เป็นที่หลงใหลแก่ผู้พบเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ชาวอาหรับ กลุ่มชนที่มีความรักและความเชี่ยวชาญในเรื่องม้าอย่างมาก ม้าสายพันธุ์เก่าแก่ที่มีความรักและภักดีต่อเจ้านายของมัน และพร้อมที่จะปกป้องเจ้านายของมันอยู่เสมอ ชาวอาหรับเรียกม้าชนิดนี้ว่าอัลฮิซอน ส่วนม้าพันธุ์เชื่องสำหรับใช้ในการเป็นพาหนะเดินทาง หรือเป็นม้าศึก ชาวอาหรับจะเรียกว่าอัลฟารอส ส่วนผู้ที่ขี่ม้าศึกจะถูกเรียกว่าฟาริส หมายถึงอัศวินนั่นเอง ชาวอาหรับที่หลงใหลม้าพันธุ์ดีจะมีม้าประดับบารมี 1-2 ตัว แต่จะมีชายผู้หนึ่งที่ชื่อไซด์อิบนุมุฮัลลัลอิบนุไซด์อัตตออีเขาเป็นผู้ที่มีม้าเป็นฝูง ล้วนแล้วแต่เป็นม้าพันธุ์ดีทั้งสิ้น เช่นม้าสายพันธุ์ฮัตตอลที่วิ่งจะมีเหงื่อออกดังฝนพรำ ม้าสายพันธุ์กุไมต์ที่มีขนสีดำปนแดง ม้าสายพันธุ์อัลวาร์เป็นม้าที่มีขนสีแดงปนสีเหลือง ม้าสายพันธุ์ดามุกเป็นม้าที่มีฝีเท้าจัดเป็นต้น นักวิชาการบางท่านระบุว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีม้าที่ท่านชื่นชอบอยู่ทั้งหมด 7 ตัวด้วยกัน ในบรรดาม้าทั้งหมดที่ท่านมี ม้าตัวแรกนะคะมีนามว่าอัสซักบุ ม้าตัวนี้กล่าวกันว่าเป็นม้าตัวแรกที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซื้อมาครอบครองจากชาวอาหรับชนบทผู้หนึ่งในราคา 10 อุเกียะม้าตัวที่ 2 มีชื่อว่าอัดดิรสุ ม้าตัวนี้นะคะมีแด่นปรากฏที่หน้าผากนะคะแล้วก็ตรงข้อเท้า มีขนสีดำปนแดง บ้างก็บอกว่ามีสีเทา ม้าตัวที่ 3 มีชื่อว่าอัลมุรตยิซมีขนสีขาวแกมดำหรือว่าเป็นสีด่างนั่นเองค่ะ ม้าตัวที่ 4 นะคะมีชื่อว่าอัลลูไฮฟตัวที่ 5 มีชื่อว่าอัลลิซาร์ตัวที่ 6 มีชื่อว่าอัลซอบิรตัวที่ 7 มีชื่อว่าอัลซิบฮะและยังมีหลายตัวนะคะที่ท่านนบีให้การดูแลหรือว่ามีส่วนในการดูแลด้วย แต่เดิมเนี่ยม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่เปรียวมากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นสัตว์ป่าทั่วไป ชาวอาหรับบอกว่าบุคคลแรกที่มีการฝึกม้าให้เชื่อง แล้วก็ใช้ขี่เป็นพาหนะได้นั่นก็คือท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม ในคัมภีร์อัลกุรอานได้มีการระบุถึงฝูงม้าศึกของเหล่านักรบ หรือว่าบรรดามุจาฮิดีนเนี่ยที่ออกศึกเพื่อปกป้องศาสนาขณะที่มันวิ่งเข้าจู่โจมเหล่าศัตรูมันมีการควบฝีเท้าอย่างรวดเร็วมากๆ มีเสียงลมหายใจที่ดังออกมา ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า เวลาที่ม้าวิ่งมันจะส่งเสียงออกมาดังอุอุ อัลกุรอานเนี่ยจะมีการเรียกเสียงลมหายใจของม้าที่ดังออกมาจากลำคอของมันว่าอัดดอบฮุเมื่อเกือกม้ากระทบกับหินก็มีประกายไฟและทำให้ฝุ่นดินฟุ้งตลบในสมรภูมิ เรื่องของม้าศึกนี้ถูกระบุไว้ในบทอัลอาดิยาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงสาบานด้วยม้าศึกในสมรภูมิเพื่อยืนยันถึงความประเสริฐและเกียรติยศของมัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์อาลีเสือสมิงนะคะ ได้ฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับม้าและบรรดาม้าผู้กล้าของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปแล้วนะคะ ถ้าอยากสัมผัสม้าอย่างใกล้ชิดโบยบินโดยไร้ปีก อย่าลืมติดตาม Brave Horse นะคะ Brave Horse เราจะบินโดยไร้ปีก